สวัสดีค่ะ คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนล้อป้ายแดงนะคะ isuzu ขอบ สิบหก นะคะ ชุดนี้จะเป็นล้อใหม่ป้ายแดงมาพร้อมยางมือสองนะคะ ยาง goodyear สองหนึ่งห้า หกห้า สิบหก นะคะ เป็นยางปี ยี่สิบสาม นะคะ แลกเทิร์น แลกเทิร์นล้อเดิมของลูกค้านะคะ ขอบ สิบห้า นะคะ นี่ ยางหมดสภาพแล้วนะคะ สามารถนำมาแลกเทิร์นได้เลยนะคะ นี่ ชุดนี้นะคะ ลูกค้าเพิ่ม เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ สวยมากๆเลย เปลี่ยนจากขอบ สิบห้า นะคะ มาใส่ขอบ สิบหก นะคะ สวยๆนะคะแวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ แลกเทิร์นได้จัดส่งทั่วไทยนะคะ จะเป็นยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ล้อใหม่ล้อมือสองนะคะ ล้อใหม่ป้ายแดง offroad สายลุย ล้อเดิมล้อแต่งนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลยจะเป็นยางใหม่ป้ายแดงนะคะ ขอบ สิบเจ็ด นะคะ Bridgestone สองหกห้า หกห้า สิบเจ็ด ปลายปี ยี่สิบสาม นะคะ ลดราคาเหลือเส้นละ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ พร้อมติดตั้งใส่ถ่วงฟรีนะคะ นี่ต่างจังหวัดจัดส่งได้ทั่วไทยเลย ยางใหม่นะคะ จัดโปรราคาถูกนะคะ ทุกชุดนะคะ ลดไปชุดละ ห้าร้อย บาทนะคะ สอบถามราคาได้เลยนะคะ ศูนย์เก้าเก้า สามห้าสี่ สี่สี่หกแปด นะคะ ร้านสัญญาการยางค่ะ จะเป็นเก๋งเป็นกระบะนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะเบอร์โทรร้านนะคะ ร้านสัญญาการยางนะคะ เบอร์โทรร้านนะคะ ศูนย์เก้าเก้า สามห้าสี่ สี่สี่หกแปด นะคะ ศูนย์แปดเก้า หกศูนย์ห้า ศูนย์แปดศูนย์สาม นะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ต่างจังหวัดจะส่งได้ทั่วไทยนะคะ มีหน้าร้านนะคะ โตโยต้ารีโวขอบสิบเจ็ดนะคะ มาใหม่นะคะ ชุดนี้นะคะ สวยมากๆเลย จะเป็น offroad สายลุยนะคะ ห้ารูหกรูนะคะ ขอบสิบหก ขอบสิบเจ็ด ขอบสิบแปด ขอบยี่สิบนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ ล้อใหม่ยางใหม่เก๋งนะคะ จัดโปรโมชั่นนะคะ นำล้อเก่ามาแลกเทิร์นนะคะ เพิ่ม เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ชอบลายไหนนะคะ เลือกได้เลยนะคะ เป็นยางปี ยี่สิบสี่ นะคะ ชอบลายไหนเลือกได้เลย ล้อใส่เก๋งนะคะ ห้ารู หกรู หรือว่าจะเป็น อ่า ห้ารูแบบไม่ล้นนะคะ เก๋งสี่รู ห้ารูนะคะ สวยๆแบบไม่ล้นนะคะ นี่แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ offroad สายลุยนะคะ ขอบสิบหกนะคะ ขอบสิบหก ขอบสิบแปด ขอบยี่สิบนะคะ นี่ราคาเริ่มต้นชุด หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ล้อมือสองนะคะ นี่ ใช้ ใช้ชุดไหนนะคะ สอบถามได้เลยนะคะ สนใจชุดไหนนะคะ สอบถามได้เลยนะคะ นี่ จะเป็นล้อเดิมล้อมือสองนะคะ นี่เก๋งขอบสิบห้านะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดนะคะ ล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ นี่ล้อเดิมล้อแต่งนะคะ เก๋งกระบะนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลย แลกเทิร์นได้จัดส่งทั่วไทยค่ะ offroad สายลุยนะคะ ล้อใหม่ยางใหม่ขอบ สิบหก นะคะ ยางปี ยี่สิบสี่ นะคะ แลกเทิร์นล้อเดิมนะคะ เพิ่ม หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะ นี่ จะเป็นยางใหม่นะคะ ยางใหม่เก๋งกระบะนะคะ นี่ปี ยี่สิบสี่ ปี ยี่สิบห้า นะคะ เข้ามาใหม่แล้วนะคะ จัดโปรราคาพิเศษเหมือนเดิมนะคะ นี่ ซื้อยางใหม่นะคะ ครบสี่เส้นนะคะ ลดไปเลยนะคะ ชุด ห้าร้อย บาทนะคะ พร้อมติดตั้งใส่ถ่วงฟรี เปลี่ยนจุ๊บลมให้ฟรีครบชุดเลยนะคะ นี่ นี่ยางใหม่ สองสี่ห้าเจ็ดห้าสิบหก นะคะ ลดราคาเหลือชุด เก้าพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ เป็นยางไทยนะคะ มีรับประกันสินค้าด้วยนะคะ นี่ ใช้เบอร์ไหนนะคะ สอบถามได้เลย ศูนย์เก้าเก้าสามห้าสี่สี่สี่หกแปด นะคะ ร้านสัญญาการยางค่ะ ยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่ยางเปอร์เซ็นต์เก๋งนะคะ เก๋งกระบะนะคะ จะเป็นยางใหม่ เอ ที นะคะ ให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลย ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนนะคะ นี่ขอให้เดินทางปลอดภัยค้าขายเฮงๆร่ำรวยร่ำรวยนะคะ สอบถามได้ที่ ศูนย์เก้าเก้าสามห้าสี่สี่สี่หกแปด นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี เบอร์นี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ